ช่องYoungTripsนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา Forza สามร้อยห้าสิบ ไปทำท่อใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าลั่นแค่ไหนนะครับ ไปลุยกันเพื่อนๆ
ไอยูอะ ไอยูบอกว่ากูตั้งแต่ถึงคนแรก
นี่ครับผมเดินทางมาถึงแล้ว กับสมาชิกเรา
สวัสดีครับ
รถไปไหนแล้วครับ อธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เอาเข้าโรงงานนะเพื่อไปขึ้นท่อขึ้นคอท่อใหม่
อ๋อ
ครับ
ก็คือที่นี่เขาทำคอใหม่เลย ไม่ได้สำเร็จรูปแล้วมาใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าทรงมันจะสวยกว่า
ก็เราจะสามารถคือเขาไม่มีแบบของตัวนี้ไม่มีตัวสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ครับ
ขึ้นขึ้นงานใหม่เลย
ใช่ครับ
นี่ครับ ร้านชื่อร้านเบิร์นเอาท์นะครับ นี่เลย
เขาเปิดแอร์ไว้ให้
เออ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราอาจจะเดินทางไป หากาแฟดื่มแถวๆนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วเดี๋ยวตอนรับรถเนี่ยเรามาดูว่า ท่อโฉมใหม่ของเจที่ใส่ไปเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของร้านนะครับ ร้านเบิร์นเอาท์นะครับ อยู่ลาดพร้าว เก้าสามร้อยหนึ่งนะครับ ทะลุกันหมดได้นะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ว่าเพจคือเพจอะไร ครับผมหลังจากที่เรา รอท่อนะครับ แล้วก็ใช้เวลานานเราเลยกลับมารอที่บ้าน แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านต่อนะครับ เพื่อที่จะไปรับรถนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Forza สามร้อยห้าสิบ เดิมๆเนี่ย แล้วเราพาไปเปลี่ยนท่อเอาท่อเดิมออกใส่ท่อแต่งเนี่ยจะมีรูปโฉมยังไงบ้าง แล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันที่ร้านครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวพวกเราเดินทางกันสักครู่นะครับผม
ไปเลย Let's go
นี่เดินทางถึงแล้วครับผม <laughs>
เพียงว่าเดี๋ยวก็ลองดูก่อนว่าให้มันนานแล้วค่อยใส่เดี๋ยวถ้าสมมติถ้ามัน
เป็นไงบ้างครับ
โคตรเอาครับ
สวยไหม
โคตรเท่ โคตรใหญ่ ใหญ่เหมือนเจ้าของรถ
เออ
คิดว่า ตอนแรกตอนแรกว่าจะ
นี่เจ้าของรถคืออันนี้ ว่าไงครับเสี่ย
เฮ้ยโอเคแล้วเดี๋ยวรอฟังเสียงกันดูอีกทีครับ
ฟังเสียงแล้วนะ
ฟังเสียงท่อ
อ๋อ ชื่อร้านว่า
เบิร์นเอาครับ
เดินทางมาไงครับเนี่ย
อยู่ ลาดพร้าว
สามเก้า
ลาดพร้าวเฮ้ยเก้าเก้าสาม
เก้าสาม ลาดพร้าวเก้าสาม
ลาดพร้าวเก้าสามครับ
มันจะมี
นี่โลโก้นี้เลย
นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
เดี๋ยวจะเทสเสียงนะครับผม อืม ต้องลองไปขับ
เดี๋ยวเราเอาไปวนทำจำหน่ายลองดูได้เลยนะครับ
ครับผม
ได้เลยไม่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 เป็นไรงั้นรอท่อ
งั้นไหนๆแล้วผมขอสอบถามพี่หน่อย
ครับ
<laughs> พี่พี่อาร์ตใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ร้านเบิร์นเอาท์
ครับ
ถ้าจะเดินทางมาประมาณอยู่ช่วงไหนครับ
ผมอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสิบเก้าครับก็คือก็คือจริงๆ
อืม
search ใน Google ก็เจอเลยเขียนว่า Burnout Exhaust
ครับผม
ก็คือตามตามโลโก้ท่อนี้เลยครับ
ครับ
อ่าก็ก็ขึ้นเลยก็คือผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยก็คือถ้าถ้าเอาสะดวกถ้ามาจากฝั่งเอ่อศรีนครินทร์
ครับ
มาทางลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกสิบเก้าจะสะดวกกว่าแต่ถ้าถ้ามาทางจากต้นลาดพร้าวอะครับมาทางพวกรัชดาอย่างเงี้ยเข้าลาดพร้าวเก้าสิบสามก็สะดวกกว่าเพราะว่ามันซอยมันถึงกันอยู่แล้วผมอยู่
ครับ อืมครับ ก็มามาตามปักหมุดในแมปเลยหน้าร้านก็อันนี้เลยครับ
ตามได้ ใช่ ประมาณนี้ใช่ครับ
เป็นกระจกดำนะครับ ก็ติดต่อพี่ได้ในเพจได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ผมรบกวนขอเบอร์โทรได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับก็เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหกนะครับสามหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ
เบอร์ ครับ โอเค
เจ็ดสามตัวนะ
ครับผม เจ็ดสามตัวแล้วก็
ครับ
อ่า ของพี่ปิดวันไหนบ้างครับพี่
ผมหยุดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์อ่า
อ๋อแต่ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะดิวกันในออนไลน์แล้วก็นัดวันกันมาเนาะ
ใช่ใช่ครับอย่างอย่างของลูกค้านี่ก็คือมาจำงานเรียบร้อยครับคุยงานกันจบแล้วก็สรุปก็อยากได้แบบไหนก็สรุปมาให้ทางทางร้านร้านก็ขึ้นตามแบบตามใจลูกค้า
ครับ อืม ครับพี่ ครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่รถบิ๊กไบค์มีเกียร์สายพานอะไรรับหมดเนาะพี่
รับหมดครับ
ครับผม ซีซีเยอะ ตัวหลักร้อยห้าสิบไปถึงตัวพันรับหมด
รับรับหมดครับรับหมด
โอเคครับพี่
ได้ครับ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่
งั้นก็ฝาก งั้นก็ฝากด้วยนะครับติดตามเพจ
ครับ
Burnout ให้ดีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับท่อ
เอา
รูปทรงเอาเรื่องรูปทรงก่อนถูกใจไหม
รูปทรงถูกใจครับ
เพราะว่า
เป็น คือเราสามารถออกแบบรูปรูปลวดลวดลาย แบบท่ออะไรอย่างนี้เราสามารถออกแบบได้หมดครับ
อ๋อ
สามารถสั่งได้
หมายถึงว่า request พี่เขาใช่ไหมว่า เอาเผาเผาสีนี้ตรงจุดนี้จุดนี้เผาให้มันเป็นขึ้นสี
อ่าใช่ ใช่ครับ
ก็ทาง Burnout เนี่ย request ได้หมดเลยก็ขึ้นอยู่กับการดีลกันระหว่างตัวเรากับตัวพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเสียง
เสียงถือว่า
พอใจไหม
เสียงถือว่าโอเค
เหมือนที่คุยกันไว้
ก็เสียงเสียงดุแน่น
แน่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องอัตราเร่งหรือการเปิดคันเร่งเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวลองไปลองขี่กันอีกทีหนึ่งต้องไปลองขี่ระยะไกล
เดี๋ยวต้องไปลองขี่แต่ว่า แต่ว่าโอเคว่ารถเดิมแน่นอนแหละ
ใช่ครับ
รถเดิมมันอั้น รูมันแค่นี้เองใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเจอะ
ของผมมีเท่านี้
<laughs>
ยอมไม่ได้เลยครับ
เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
อ่า
เป็นรังผึ้งอ๋อก็คือถ้าหนวกหูชาวบ้านหรือว่า หรือว่าเราจะไปไหนโดยที่ต้อง save เรื่องเสียงเนี่ยใส่ตัวนี้ได้เลย โดยการถอดปลาย และเมื่อกี้ที่คุยกับพี่เขาคือเดี๋ยวสีมันจะขึ้นกว่านี้เนาะ
ใช่ ตรงคอท่อเสียงมันจะสีมันจะเข้มกว่านี้ จะเป็นไทเทมันเลย
อ๋อ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี ที่เรามา พาเสี่ยเจมาเปลี่ยนท่อนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมขับตาม เดี๋ยวผมขับตามน่าจะได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆ
ได้ครับ
ก็เสียงก็ไม่ได้ถือว่าลั่นมากเพราะว่าเรา request คุยกับพี่เขาว่า อยากได้เสียงทุ้มๆหน่อยไม่ต้องลั่นไม่ต้องถึงกับลั่นกระจุยกระจายนะครับ พอสวยพองามแต่ว่า เปลี่ยนมาเนี่ย หล่อขึ้นเยอะเนาะ ลุกลุกรถมันดูเท่ขึ้นไหม
เดี๋ยว ดูเท่
<laughs> ดูเท่ หล่อเท่หล่อเท่ฮะ
เดี๋ยวต้องต้องต้องรอดูตอนรอบตอนรอบจัดๆเพราะว่าเขาเขาบอกว่า
อ๋อ ต้องรอบรอบสูงๆใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่สี่พันรอบขึ้นไปเพราะว่าอันเนี้ยเหมือน
<laughs>
เฮ้ยรอบเดียวโอ้ย
สี่พันรอบเลยเหรอ
ทำไม ใช่ครับ
ไม่ไม่แห้งตายเลยเหรอ
ผม เอ้ยผมอึดครับ
อ๋อ สี่พันรอบ กูว่าใช้เวลาเป็นเดือนเลย
ก็ก็คือเขาบอกว่าตอนตอนเปิดมันจะดังแต่ว่าต้องไปรอดูตอนสี่พันรอบ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดเรายังรู้สึกดังไปเราก็ใส่แคป
เออแล้วก็ รูปทรงท่อถือว่าสวยนะเพราะว่าอย่างเงี้ยพอท่อกระดกมากกว่าท่อเดิมแล้วเนี่ยเราเห็น swing arm กับปั๊มเบรกชัดๆก็คันเนี้ยผมว่าไปอัปเดต swing arm เป็นพวก ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปแบบ ซี เอ็น ซี สวยๆเงี้ยน่าจะ work เพราะว่ามันเห็น swing arm ชัดเจนเลยตอนเนี้ยจากรถเดิมที่ไม่ค่อยเห็นนะครับ สำหรับ Forza ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท้ายคลิปตอนเราเดินทางกลับบ้านนะครับ เออ
ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
อ๋อ
Okay.
แล้วถ้าสนใจท่ออ่ะ
ถ้าสนใจท่อ
เพจไหน
เบิร์นเอาครับ
อ๋อ
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ สามารถดูดูเพิ่มเติมได้ที่
อ๋อ
Facebook ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดู ไปฟังเสียงถ่ายคลิปไปดูภาพถ่ายคลิปตอนที่เราขับตามนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อยากฟังเสียงเราอ่ะ
ใจเย็นดิเออ
เสียงท่อ
เสียงอะไร